ครับ เดี๋ยวเจอกัน อีกรอบ รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ของวันนี้ ครับนี่เรากำลังเดินทาง เดินทาง กลับจาก เดินทางออกจากตัวเมืองชลบุรีครับ เวลานี้ครับ ก็อยู่ที่เวลาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้มองไม่เห็นครับ เวลาอยู่ที่ เที่ยงคืนสามสิบครับหรือสิบหรือยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ออกจาก ชลบุรี หรือภาษาชาวบ้านว่าเที่ยงคืนครับเที่ยงเที่ยงคืนสามสิบ เราใช้เส้นเลี่ยงเมืองตอนนี้ครับ เราใช้เส้นเลี่ยงเมืองมุ่งหน้าสู่อำเภอบางปะกงครับ ก็กล่าวว่า ถึงบ้านคืนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณตีสองอ่ะว่าไปตีสองครับ นี่ครับดูป้ายครับ นี่เรากำลังจะเดินทางกลับครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสายเลี่ยงเมืองครับ สายเลี่ยงเมืองเข้ากรุงเทพ แต่ว่าจะผ่าน เราก็จะผ่านอำเภอบางปะกงครับเราจะลงที่อำเภอบางปะกงเพื่อจะตัดเข้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็ตัดเข้าพนมสารคาม เราเดินทางกลับปราจีนบุรีครับ ระยะทางอยู่ที่ ร้อยกว่ากิโลครับ รถคันนี้ ตามเรามาถึงนี่ โอ้โหมันแข่งกันนี่ฮะเดี๋ยวรถแรงครับรถแรงครับ รถเรามารถไขแกงข้างหน้าคู่นู้นรถแรงครับนั่นครับเหยียบแข่งกันเลยครับ ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้กันครับ สุดๆไปเลยพี่น้องเอ้ย แรงก็ไปกันก่อนแล้วกันเด้อ รถขายรถซื้อแกงจะตามหลังหรอก ขนาดเราว่านี่เราก็แค่ ร้อยกว่าแล้วนะ เรายังเรายังซอฟๆไปก่อนเลยไหมครับดูไมล์รถนี่นะ ขนาดรถขายแกงยังเล่นซะร้อยกว่าเราก็ยังซอฟๆอยู่ครับ ไม่ไม่เราไม่กล้าแข่งเขาครับ แต่ว่าเราแรงพอไหมมันก็แรงพออยู่ นึกบ้าๆมาก็เอาอยู่บางรอบบางคราว แต่ตอนนี้ไม่กล้าสู้เขาหรอกครับให้เขาไปกันก่อน เรามันรถไขแกงจะตามหลังไปเรื่อยๆ นี่นะครับ จะตีหนึ่งกำลังจะหนึ่งนาฬิกาแล้วตีหนึ่งแล้วครับรถถนนเลยโล่ง พอถนนโล่งปุ๊บ ก็เป็นการประลองความเร็วของพวก วัยรุ่นเขาแล้วครับ บนเส้นทาง ที่มันโล่งๆอย่างเงี้ยครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหว นิดหน่อยนะครับระวังทางเบี่ยงนะ ระวังทางเบี่ยง แม่เมื่อกี้มันมาไม่เบรกกันหัวตั้งแถวนี้เหรอ
เบรกเบรกแล้วไง
เมื่อกี้มันมาไม่เบรกกันหัวตั้งแถวนี้เหรอ นี่ครับ อะไรกันเนี่ยครับ ทำไมรถเยอะอย่างนี้ครับ ดูครับ โอ้โหมอเตอร์ไซค์เยอะมากครับ เห็นไหม วัยรุ่นจับกลุ่มมอเตอร์ไซค์เยอะมาก แต่ถ้าว่าเป็นถ้าว่าถ้ามีอุบัติเหตุก็ไม่เห็นมีอะไรครับก็เห็นแต่ว่าเห็นแต่ มอเตอร์ไซค์ หลายสิบคันครับ
กรุงเทพ ไปทางนี้ อ๋อทุกทีจะอ้อมขึ้นสะพานใช่ไหม
ระวังระวังระวัง
มันก็มีไฟหมดเลย นี่ตอนนี้อันตรายมากเลย ไฟแข่งกันมาเมื่อกี้เกือบไม่รอดแล้ว
ก็นั่นแหละก็บอกว่ามันเบรกกันหัวตั้งแล้วนะ เบรกกันแทบจะ ตูดกระดกแล้ว ตอนนี้มันกลางคืนครับ ถนนมันกำลังซ่อมแซมกันเยอะ ขับรถต้อง ใช้ความระมัดระวังครับ เพราะว่าแท่ง barrier มันวางกัน ไม่ค่อยจะเป็นระเบียบเท่าไหร่เราต้องคอยระวังครับ ขนาดเราเองเรามองยังเรายังลายตาเลย เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งลายตานะครับเราไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น เนื่องจากว่าเรา ชาร์จโทรศัพท์อยู่ครับ นี่นะครับ ยามค่ำคืน วัยรุ่นก็เยอะ ขี้เหล้าเมายาก็เยอะ ขับรถอะ เราเราว่าเราเราระวังแล้วนะ แต่คนอื่นเขาก็ต้องเราก็ต้องระวังเขาอีกครับ นี่ก็ตีเข้าจะเข้าตีหนึ่งอยู่แล้ว